สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chanikarn KRIRKITSARIYA รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์แปดเก้าสี่ ค่ะ วันนี้ก็จะมาอธิบายการบ้านในครั้งที่ ห้า ข้อที่ สอง นั่นเอง ซึ่งเป็นการนับเลขฐาน สิบ แบบเพิ่มขึ้นทีละ หนึ่ง ค่ะ จาก ศูนย์ ถึง เก้า แล้วกลับมา ศูนย์ ถึง เก้า นะคะ วนไปเรื่อยๆ ออก LED แปด ดวง มี delay จะมองเห็นเลขเริ่มจาก ศูนย์ นั่นเอง ใช้ตัวแปรการนับแบบ Register Direct นั่นเองค่ะ โดยเราจะมาเริ่มกันที่ Start กันก่อนเลย โดย Start นะคะก็จะเป็น call init LED ก็จะเป็นการเรียกถึง subroutine นั่นเอง ถ้าตามนิยามในหนังสือก็จะเป็น long call to a subroutine ก็คือเป็นการกล่าวถึง subroutine นั่นเองค่ะ ซึ่ง subroutine ในที่นี้ของเราก็จะเป็น init LED นั่นเอง เราก็จะไปดูกันที่ init LED ค่ะ โดย init LED ของเรานะคะ ก็จะเริ่มจาก push อาร์ สิบหก ก็คือจะเป็นการนำ โอ้ ขอโทษค่ะ เป็นการ เป็นการนำ อาร์ สิบหก ของเราเนี่ย ไปใส่ไว้ใน stack นั่นเอง ถ้าตามนิยามในหนังสือนะคะ ก็จะบอกว่า ชื่อ เป็นการ push register on stack นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นการนำ register เข้าไปไว้ใน stack นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ แอล ดี ไอ อาร์ สิบหก ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ อันนี้ก็จะเป็นการโหลดค่า ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ เข้าไปใน อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ ซึ่ง ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ ของเราเนี่ยจะมีค่าเป็น หนึ่ง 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 เข้าไปไว้ใน อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าตามหนังสือ แอล ดี ไอ ก็จะเป็นการโหลดค่านั่นเอง เป็นการโหลดค่าเข้าไปไว้ใน register นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ out D D R A อาร์ สิบหก อันนี้ก็จะเป็นการบอกว่าให้ port A ของเราเนี่ยเป็น output ทั้งหมดเลยนั่นเองค่ะ โดย D D R A นะคะมาจาก data ค่ะ direction register for port A นั่นเอง ซึ่ง out ถ้าตามในหนังสือก็จะเป็น นี่ เป็นการ <coughs> store register to I O location นั่นเองค่ะ ถัดมาที่ pop อาร์ สิบหก นะคะ ก็คือจะเป็นการนำ อาร์ สิบหก เนี่ย ออกจาก stack นั่นเอง ก็จะเป็น อาร์ สิบหก ออกจาก stack นั่นเองค่ะ ถ้าตามในหนังสือก็จะบอกว่า เป็นการ pop register from stack นั่นเอง ก็คือเป็นการนำ register ออกไปนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะที่ ret ค่ะ ret ในที่นี้ก็คือจะเป็นการกลับไปสู่ subroutine ที่เรามานั่นเอง ret นี่ return from subroutine นั่นเองค่ะ เราก็จะกลับไปที่ start ต่อ ซึ่งถัดมานะคะก็จะเป็น L D I อาร์ สิบเจ็ด ก็คือเป็นการโหลดค่า ขอโทษค่ะ L D I อาร์ สิบเจ็ด แล้วก็ศูนย์นั่นเอง เป็นการโหลดค่าศูนย์เข้าไปใน อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เราก็จะไปต่อกันที่ loop ซึ่งเริ่มจาก call output L E D เป็นการไปที่ subroutine output L E D นั่นเอง เราก็จะมาดูที่ subroutine ก็คือ เริ่มจาก push อาร์ สิบหก ค่ะ ก็คือเป็นการนำ อาร์ สิบหก เข้าไปไว้ใน stack ค่ะ อาร์ สิบหก ถัดมาค่ะ push อาร์ สิบเจ็ด ก็เป็นการนำ อาร์ สิบเจ็ด เข้าไปไว้ ถัดมาค่ะ L D I อาร์ สิบหก ศูนย์ x f f นะคะ ก็คือเป็นการนำค่า ศูนย์ x f f เนี่ย ไปโหลดทิ้งไว้ใน อาร์ สิบหก นั่นเอง ถัดมาค่ะ ก็คือ E O R อาร์ สิบเจ็ด อาร์ สิบหก E O R ในที่นี้นะคะ ก็จะเป็นการกลับบิตนั่นเอง ก็คือจาก หนึ่ง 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 ที่อยู่ใน อาร์ สิบหก ของเรานะคะ ก็คือเราจะทำการกลับบิตนั่นเอง ซึ่งเป็น ศูนย์ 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 ไปไว้ใน อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ซึ่ง E O R นะคะ ตามหนังสือก็คือ นี่ E O R exclusive or นั่นเอง อ่ะ ก็จะเป็นการกลับบิตนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะที่ out port A อาร์ สิบเจ็ด ก็คืออันนี้ก็จะเป็นนำค่าที่อยู่ใน อาร์ สิบเจ็ด เนี่ยนำออกไปที่ port A นั่นเอง ถัดมาค่ะก็คือ pop อาร์ สิบเจ็ด ก็คือนำ อาร์ สิบเจ็ด ออกมาจาก stack นั่นเองค่ะ pop อาร์ สิบหก ก็นำ อาร์ สิบหก ออกจาก stack ไปนั่นเอง ถัดมาค่ะ ret เราก็จะกลับไปที่ คำสั่ง subroutine ที่เรามานั่นเอง ถัดมาค่ะ แล้วก็มีการ call delay ค่ะ ในนี้เราก็จะไปที่ call delay กันเลย ชืบชืบชืบอ่ะ call delay ของเรา เรามาที่ subroutine delay กันแล้ว เราก็เริ่มจาก push อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ก็คือเป็นการนำ อาร์ ยี่สิบ ไว้ใน stack ค่ะ push อาร์ ยี่สิบเอ็ด push อาร์ ยี่สิบสอง ค่ะ ถัดมาค่ะ เราทำการโหลดค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ไปใส่ไว้ใน อาร์ ยี่สิบ ขอโทษค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปใส่ไว้ใน อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง ถัดมาค่ะ ดี ศูนย์ โหลด อาร์ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองร้อย ก็โหลดค่า สองร้อย เข้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ต่อมาค่ะ เป็นการโหลดค่า สองร้อยห้าสิบห้า เข้าไปใน อาร์ ยี่สิบสอง นั่นเอง ต่อมา ดี สอง ก็คือ เอ็น โอ พี อันนี้ก็จะเป็น no operation นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นการไม่มีการกระทำใดๆนั่นเอง no operations N O P N O P นี่ no operation นั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะมาต่อกันที่ D E C R ยี่สิบสอง อันนี้ก็จะเป็นการลดค่าใน อาร์ ยี่สิบสอง ลงไปทีละหนึ่งนั่นเอง D D E C D นี่ เป็น decrement นั่นเอง ก็คือเป็นการลดค่านั่นเองค่ะ ถัดมา B R N E D สอง ก็คือเราจะทำการลดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้า อาร์ ยี่สิบสอง ของเราเนี่ยยังมีค่าไม่เท่ากับศูนย์เราก็จะวนไปเรื่อยๆค่ะ โดยไม่มีการทำอะไรนั่นเอง B R B R N B R N B R N E เป็น branch if not equal นั่นเองก็คือจะทำการวนไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะเป็น decrease r ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ก็คือเป็นการลด r ยี่สิบเอ็ด ลงไปทีละหนึ่งนั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้ลดลงไปทีละหนึ่ง อันนี้ลดลงไปทีละหนึ่ง ถัดมาที่ B R N E ก็คือเหมือนกับตัวบนเลยค่ะ แต่อันนี้จะเป็น D สอง นั่นเอง ก็คือเป็นการวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเท่ากับศูนย์ และถึงจะทำในบรรทัดต่อไปก็คือ decrement r ยี่สิบ นั่นเอง ก็คือเป็นการลด r ยี่สิบ ลงไปทีละหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็ B R N E D ศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นวนไปเรื่อยๆ นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็น pop r ยี่สิบสอง ก็คือเป็นการนำ r ยี่สิบสอง ออกจาก โอ้ ขอโทษค่ะ เป็นการนำ r ยี่สิบสอง ออกจาก stack ค่ะ pop r ยี่สิบเอ็ด ก็นำ r ยี่สิบเอ็ด ออกมานั่นเอง pop r ยี่สิบ ก็นำ r ยี่สิบ ออกมานั่นเองค่ะ โดย delay cycle โดยประมาณนะคะ ก็จะเป็น หก บวกค่าของ r ยี่สิบ ที่เราใส่ลงไปนั่นเอง คูณกับวงเล็บ หนึ่ง บวก r ยี่สิบเอ็ด ที่เราใส่ คูณวงเล็บ หนึ่ง บวก สี่ คูณ r ยี่สิบสอง บวก หนึ่ง บวก สอง บวก ขอโทษค่ะ วงเล็บบวก หนึ่ง บวก สอง วงเล็บบวก สิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่งในที่นี้นะคะที่เราใส่ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ แล้วก็ สองร้อย และ สองร้อยห้าสิบห้า โดยอันนี้จะทำการแสดงการคำนวณให้ดูนะคะว่า ค่าที่เรานำใส่ไปใน register เนี่ย มี delay cycle โดยประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Excel ที่เราได้นำมาคิดนั่นเอง อ่ะ โดยอันนี้นะคะก็คือจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ เป็น R ยี่สิบ นั่นเอง ถัดมาที่ ตัวถัดมาค่ะก็คือ อ่ะ ตัวถัดมานะคะก็คือจะเป็น R ยี่สิบเอ็ด ก็คือค่า สองร้อย นั่นเอง ถัดมาที่ R ยี่สิบสอง ค่ะ สองร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เมื่อนำมาคิด delay cycle เนี่ย เราจะได้ออกมาเป็น เท่านี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อนำไปคิดออกมาให้เป็นหน่วยของ second ก็คือวินาที เราจะได้ออกมาเป็น หนึ่งจุดเก้าสอง วินาที โดยประมาณเป็น สอง วินาทีค่ะ อ่า อัน อันนี้ไม่ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้ เป็นการ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราต้องการแบบ คิดว่าอยากได้เป็นกี่ sec และเราแบบอยากให้ อาร์ ยี่สิบเอ็ด และ อาร์ ยี่สิบสอง ของเราเนี่ยคงที่เราสามารถนำมาคิดตรงนี้ได้นั่นเอง โดยสมมุติว่าถ้าเราต้องการอยากให้มีช่วง delay circle ของเราเนี่ยประมาณสัก ประมาณสัก สาม sec second ก็คือ สาม วินาที อ่ะ เราก็ใส่เลข สาม ลงไปค่ะ แล้ว อ่า Excel ตัวนี้ก็จะทำการคำนวณนั่นเองว่า อาร์ ยี่สิบ ใหม่ของเราเนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราคิด delay circle ไปเมื่อกี้ในหน่วยของ second นะคะ ก็คือเราจะได้ออกมาเป็นประมาณสัก สอง second นั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการ return กลับไปที่ subroutine นั่นเอง อ่ะ เราก็จะกลับมาที่ เอ่อ subroutine ของ loop นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะก็คือ inc อาร์ สิบเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นการ increment ของ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเอง ก็คือเป็นการบวกเข้าไปบวก หนึ่ง ของ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น increment นั่นเอง เป็นการบวก หนึ่ง นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ซี พี ไอ อาร์ สิบเจ็ด ศูนย์ x ศูนย์ เอ อันนี้จะเป็นการ compare ระหว่าง อาร์ สิบเจ็ด นะคะ กับ ศูนย์ x ศูนย์ เอ เนี่ย ว่ามีค่าเป็นยังไง เท่ากันหรือไม่เท่ากันนั่นเอง ซึ่ง ศูนย์ x ศูนย์ เอ ขอโทษค่ะ ศูนย์ x ศูนย์ เอ เนี่ย ก็จะเป็น สิบ นั่นเอง ศูนย์ x ศูนย์ เอ เป็น สิบ ซึ่ง ซี พี ไอ เนี่ย ก็คือเป็น compare นั่นเอง ซี พี ไอ เป็นการ compare นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ บี อาร์ เอ็น อี แล้วก็ loop อันนี้ก็คือจะเป็นการตรวจสอบจากค่า compare ของเรานะคะ ว่าแบบมีค่าเป็นยังไงบ้าง ถ้ายังไม่เท่ากันเนี่ย ให้วน loop ไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าเท่ากันเมื่อไหร่ เราจะข้ามมาที่เป็น load อาร์ สิบเจ็ด ศูนย์ ทันที ซึ่ง บี อาร์ เอ็น อี นะคะ ก็คือเป็น branch if not equal นั่นเอง ก็คือเป็นการเปรียบเทียบว่าเนี่ยมันไม่เท่ากันใช่ไหม ถ้าไม่เท่ากันเนี่ยก็ loop วนไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเท่ากันเสร็จปุ๊บเราก็จะโหลดมาที่ เอ้ยขอโทษค่ะ เราก็จะโดดมาที่ แอล ดี ไอ อาร์ สิบเจ็ด แล้วก็ศูนย์ ก็คือเป็นการโหลดค่าศูนย์เนี่ยเข้าไปใน อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เราก็เป็นการ J เอ้ย ขอโทษค่ะ R J M P loop อันนี้ก็จะเป็นการจัมป์กลับไปที่ loop นั่นเอง อันนี้ J R J R J นี่ relative jump นั่นเองค่ะ เป็นการนี่ อันนี้ก็จะเป็นการจัมป์กลับไปที่ loop นั่นเอง ก็จะเป็นที่เป็น อ่า ก็คือจากโจทย์ก็เป็นศูนย์ถึงเก้าใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะวนกลับไปที่ศูนย์นั่นเอง แล้วก็ศูนย์ก็นับไปเรื่อยๆจนถึงเก้าเหมือนกัน พอถึงเก้าก็จะวนกลับไปที่ศูนย์เหมือนเดิมนั่นเองค่ะ โดยเดี๋ยวเราจะทำการโชว์ผลลัพธ์ที่เราได้นำลงบอร์ด Arduino แล้วก็ แอล อี ดี แปด ดวงนั่นเองค่ะ ในคลิปถัดไปนั่นเอง
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจากการที่เรานำโค้ดนะคะ ไปใส่ไว้ในไมโครชิปนั่นเอง อันนี้อยากจะลองรีเซ็ตค่าให้ดูนะคะอ่ะอันนี้เราก็จะเริ่มจากศูนย์นั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นหนึ่งค่ะ แล้วก็สองค่ะ สามค่ะ สี่ ห้า หกค่ะ เจ็ดค่ะ แปดค่ะ แล้วก็เก้า แล้วก็จะวนกลับไปที่ศูนย์นั่นเอง ซึ่งเป็นไปตามที่โจทย์ระบุไว้นั่นเองค่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบการอธิบายการบ้านในข้อที่สองครั้งที่ห้าไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ